คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าพีระมิดอียิปต์เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ท่ามกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตนะครับ โครงสร้างหินมหึมาเหล่านี้ตั้งตระหง่านมานานนับพันปี โดยที่ยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้อย่างแน่ชัดว่ามันถูกสร้างขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีแบบใด บางคนเชื่อว่านี่คือฝีมือของมนุษย์ต่างดาว บางคนเชื่อว่านี่คือฝีมือของมนุษย์ยุคโบราณ แต่ในทางกลับกัน บางคนกลับตั้งคำถามว่าหรือพีระมิดอาจจะเป็นสิ่งที่มีความลับบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่า ในตอนนี้ของ BraveryPodcast เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ดินแดนอียิปต์โบราณ ค้นหาความลึกลับและทฤษฎีต่างๆ ที่อาจจะทำให้คุณต้องฉุกคิด ในมหาปริศนาแห่งพีระมิด สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ BraveryPodcast เช่นเคยกันอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะ ทักษะนุชกลาง คุณเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาที่เราดูหนังผจญภัยเรื่องต่างๆเนี่ยเช่นพวก Indiana Jones The Mummy เนี่ย มันมักจะมีสถานที่หนึ่งครับ ถูกหยิบมาเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างนั้น นั่นก็คือพีระมิดครับ ตอนเด็กๆเนี่ย ผมเองก็เคยสงสัยเหมือนกันนะครับว่าคนโบราณเนี่ยเขาสร้างสิ่งก่อสร้างพวกนี้ไปเพื่ออะไร และที่สำคัญเลยนะครับ พวกเขาสร้างของมหึมาแบบนี้ได้อย่างไร ในวันนี้นะครับ เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสู่ยุคอียิปต์โบราณ สำรวจความลี้ลับของพีระมิด หนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งแม้เวลาจะผ่านไปนับพันปีแล้วนะฮะ แต่นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์เนี่ยก็ยังไม่สามารถให้คำตอบได้อย่างชัดเจนว่าพีระมิดเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไร ย้อนกลับไปเมื่อราวๆ สี่พันห้าร้อย ปีก่อนนะครับ ณ อาณาจักรอียิปต์โบราณแห่งหนึ่ง ฟาโรห์คูฟูนะครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อคีออฟส์ ทรงสั่งให้สร้างพีระมิดแห่งกีซ่าขึ้นมานะครับ พีระมิดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากหินปูนขนาดใหญ่ ซึ่งในแต่ละก้อนนะครับ หลายคนก็สงสัยนะครับว่าเขาเอามาได้ยังไงกัน คือก้อนหินก้อนหนึ่งที่เรียงเป็นก้อนๆนะครับ มันหนักหลายตันมากๆเลยนะ นักประวัติศาสตร์ก็เชื่อว่าคนงานชาวอียิปต์นับแสนคนเนี่ยใช้แรงงานอย่างหนักเพื่อสร้างไอ้พีระมิดนี้ขึ้นมา แต่คำถามสำคัญคือ พวกเขาเคลื่อนย้ายก้อนหินที่หนักขนาดนี้ไปเรียงกันเป็นชั้นๆได้อย่างไร โดยถ้านึกย้อนกลับไปในสมัยนั้นนะครับ เทคโนโลยีอะไรกันที่สามารถทำได้อย่างนั้น ซึ่งถ้าเทียบกับสมัยนี้นะครับ แม้จะเป็นสมัยนี้ยังสร้างได้ยากเลยนะฮะ แต่ก็มีนักวิจัยบางคนนะครับ เสนอว่าเขาอาจจะใช้ทางลาดขนาดยักษ์ที่ทอดยาวจากฐานพีระมิดขึ้นไปยังจุดสูงสุดของพีระมิดเลย วิธีนี้อาจจะช่วยให้ลากก้อนหินขึ้นไปได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม มันไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าทางลาดเหล่านี้มีลักษณะอย่างไร และความลาดชันของมันเนี่ยต้องมีขนาดใหญ่ขนาดไหนนะครับ ถึงจะสามารถรองรับน้ำหนักก้อนหินได้นับพันก้อนเลย ซึ่งแต่ละก้อนเนี่ยมันก็ไม่ได้เบาๆเลยนะครับ อีกทฤษฎีหนึ่งที่กล่าวถึงการใช้น้ำเป็นตัวช่วยนะฮะ โดยบางคนเชื่อว่าชาวอียิปต์โบราณเนี่ยขุดคลองน้ำขึ้นมา เพื่อที่จะลำเลียงหินขนาดยักษ์ใกล้กับสถานที่ก่อสร้าง และใช้ระบบลอยตัวเพื่อลดแรงเสียดทานเอา ซึ่งก็จะทำให้สามารถเคลื่อนย้ายก้อนหินหนักๆได้ง่ายขึ้นนะฮะ ง่ายๆก็คือเขาใช้ก้อนหินลอยน้ำมานั่นแหละครับ แต่ก็มีหลักฐานบางชิ้นนะครับ ชี้ให้เห็นว่าหินบางก้อนเนี่ยอาจจะถูกแกะสลักขึ้นมาในสถานที่ก่อสร้างโดยตรงเลย แทนที่หินเหล่านี้จะถูกขนย้ายจากเมืองหินที่อยู่ห่างออกไปนะครับ และทำให้การก่อสร้างเนี่ยรวดเร็วขึ้นกว่าที่เคยคิดไว้ มีการศึกษาบางฉบับนะครับ ที่แสดงให้เห็นว่าชาวอียิปต์เนี่ยอาจจะมีเทคโนโลยีหรือเทคนิคอะไรก็ตามนะครับ ในการใช้แรงงานสัตว์หรือเครื่องมือพิเศษ เช่นการใช้ไม้กลมเป็นล้อเลื่อนขนาดใหญ่ เพื่อกลิ้งก้อนหินไปยังตำแหน่งที่ต้องการ หรืออาจจะใช้เป็นระบบถ่วงน้ำหนัก เพื่อช่วยยกก้อนหินเพื่อขึ้นไปวางไว้ข้างบน นอกจากนี้นะครับ อาจจะมีการใช้แรงงานของคนจำนวนมากนะฮะ ออกมาในรูปแบบของการผลักแบบเป็นจังหวะ ซึ่งมันอาจจะช่วยให้สามารถขยับก้อนหินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกแง่มุมที่สำคัญเลยก็คือ การจัดการแรงงานและทรัพยากรเนี่ย หลายคนเชื่อว่าพีระมิดอาจจะถูกสร้างขึ้นมาโดยแรงงานทาส แต่หลักฐานทางโบราณคดีกลับชี้ให้เห็นว่า คนงานที่สร้างพีระมิดเหล่านี้ได้รับการปฏิบัติอย่างดีเยี่ยมเลย พวกเขามีที่พักอาศัยแบบถาวรใกล้สถานที่ก่อสร้าง มีอาหารที่สมบูรณ์ และอาจจะได้รับค่าตอบแทนในรูปแบบของเสบียงและเครื่องมือ บางหลักฐานนะครับ ยังพบว่ามีการฝังศพคนงานไว้ใกล้กับพีระมิด ซึ่งบ่งชี้ว่าพวกเขาเนี่ยได้รับการยกย่องในฐานะผู้สร้างผลงานที่สำคัญของชาติเลย นอกจากนี้นะครับ มันก็ยังมีข้อถกเถียงกันเกี่ยวกับเทคนิคการออกแบบและก็วิศวกรรมของพีระมิด มหาพีระมิดกีซ่าเนี่ยมีโครงสร้างที่แม่นยำอย่างน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ฐานของพีระมิดเนี่ยมีความสมมาตรและตรงกับทิศเหนือใต้แทบจะสมบูรณ์แบบเลย ซึ่งหมายความว่าผู้ที่สร้างและผู้ที่ออกแบบเนี่ยต้องมีความเข้าใจในหลักดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์อย่างลึกซึ้งเลยนะครับ เพื่อให้สามารถกำหนดทิศทางของพีระมิดได้อย่างแม่นยำแบบนี้ แต่ไม่ว่าคำตอบที่แท้จริงจะเป็นอย่างไรนะฮะ พีระมิดเนี่ยครับก็ยังคงเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ของโลกมนุษย์เรา และยังคงรอคอยการค้นพบต่อไปในอนาคตอีก แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เรามาพูดถึงพีระมิดกันแล้วเนี่ย มันก็จะมีทฤษฎีสมคบคิดมากมายที่เกิดขึ้นเลยนะครับ ซึ่งช่อง BraveryPodcast นะครับ มันก็อดใจไม่ได้นะครับ ที่จะหยิบเรื่องพวกนี้ออกมาพูดกัน ทฤษฎีแรกนะครับ ผมชอบทฤษฎีนี้ที่สุดเลย ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนๆเนี่ย ผมก็อยากจะให้มีไอ้สิ่งนี้อยู่ทุกคลิปเลย นั่นก็คือมนุษย์ต่างดาวนะครับ อาจจะเป็นผู้สร้างมัน มันเป็นหนึ่งในทฤษฎีที่ได้รับความนิยมมากที่สุด นั่นก็คือแนวคิดที่ว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างพีระมิดหรือเปล่า เนื่องจากว่ามีความเชื่อว่าเทคโนโลยีในสมัยโบราณเนี่ย มันอาจจะไม่สามารถสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่มหึมาอย่างนี้ได้นะ คุณก็ลองนึกดูดิครับว่าก้อนหินเบ้อเร่อเลยนะครับที่ว่าหนักหลายตันเนี่ยสมัยนั้นเขาไม่มีเครนไม่มีรถบรรทุกเลยนะฮะ และที่สำคัญเลยนะครับก้อนหินแต่ละก้อนเนี่ยมันถูกตัดออกมาอย่างแม่นยำประณีตมากๆเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว หลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าการขนย้ายและการเรียงหินหนักหลายตันขึ้นไปตั้งแนวดิ่งเนี่ยด้วยอุปกรณ์พื้นฐานของยุคโบราณแบบนั้นน่ะ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ทฤษฎีนี้จึงเสนอว่ามันอาจจะมีสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวเนี่ยมอบองค์ความรู้บางอย่าง หรือแม้กระทั่งอาจจะลงมือช่วยเหลือชาวอียิปต์โบราณให้สามารถสร้างพีระมิดแห่งกีซ่าสำเร็จ นี่ผมพูดถึงแค่มหาพีระมิดแห่งกีซ่านะครับยังไม่ได้พูดถึงพีระมิดอื่นๆณทั่วโลกเลยนะ พลังงานลึกลับภายในพีระมิด มันอาจจะมีพลังงานลึกลับภายในพีระมิดหรือเปล่า พีระมิดเนี่ยครับไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งก่อสร้างทางกายภาพเท่านั้นนะฮะ แต่นักวิจัยบางคนเนี่ยยังเชื่อว่ามันอาจจะมีพลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ภายในนั้น มีรายงานบางฉบับนะครับกล่าวถึงพลังงานที่ถูกสะสมอยู่และปล่อยออกมาภายในพีระมิด ซึ่งอาจจะเป็นในรูปแบบของสนามแม่เหล็กหรือพลังงานไฟฟ้าไอ้ทฤษฎีเนี่ย ได้รับการสนับสนุนจากการทดลองบางอย่างที่พบว่าพีระมิดเนี่ยสามารถรักษาสภาพของวัตถุภายในได้ เช่นการคงสภาพของอาหารหรือแม้กระทั่งซากของสิ่งมีชีวิตในนั้นเนี่ยที่เน่าเปื่อยยากกว่าปกตินอกจากนี้นะครับยังมีการศึกษาที่พบว่า พีระมิดเนี่ยอาจจะเป็นศูนย์กลางของเส้นพลังงานของโลก ซึ่งสามารถส่งและรับพลังงานบางอย่างได้ ลองมาฟังทฤษฎีที่มันดู make sense ขึ้นไหมครับ มีการตั้งข้อสังเกตว่าตำแหน่งของพีระมิดแห่งกีซ่าเนี่ย ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาอย่างไร้จุดหมายนะฮะ แต่ถูกสร้างและจัดวางให้ตรงกับตำแหน่งของกลุ่มดาวในพราน ซึ่งมันไม่ได้บังเอิญแน่นอนครับเพราะว่าตำแหน่งของมันเนี่ยถูกต้องและแม่นยำมากๆซึ่งกลุ่มดาวเนี่ยมีความสำคัญในความเชื่อของชาวอียิปต์ด้วยนะ มันเกี่ยวข้องกับชีวิตหลังความตายฟาโรห์ที่สิ้นพระชนม์เนี่ยอาจจะมีความเชื่อว่าพระองค์เนี่ยอาจจะได้เดินทางไปยังดินแดนของทวยเทพซึ่งกลุ่มดาวในพานเนี่ยก็เชื่อมโยงกับเทพเจ้าโอซิริสซึ่งเป็นเทพแห่งความตายและการฟื้นคืนชีพเป็นยังไงครับพอฟังดูมันก็ดู make sense กับแนวคิดของคนยุคนั้นหรือเปล่า แม้ว่าหลายทฤษฎีเนี่ยครับจะเน้นไปที่เรื่องของการที่ชาวอียิปต์เนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างขึ้นมาเองจริงๆแต่มันก็มีอีกแนวคิดหนึ่งนะครับที่เสนอว่าคนอียิปต์เนี่ย อาจจะมีเทคโนโลยีก้าวล้ำหน้ามากกว่าที่เราคิดก็ได้ มีการค้นพบเอกสารโบราณและภาพวาดที่แสดงถึงการเคลื่อนย้ายก้อนหินขนาดใหญ่ ซึ่งอาจจะใช้วิธีการที่เราเนี่ยไม่สามารถเข้าใจได้ในณปัจจุบันเช่นการใช้พลังงานเสียงคลื่นความถี่สูงเพื่อทำให้หินลอยตัวขึ้นหรือการหล่อหินจากวัสดุเหลวแทนการสลักหินแข็งโดยตรง นอกจากนี้นะครับยังมีแนวคิดที่ว่าชาวอียิปต์เนี่ย อาจจะมีความรู้ทางเคมีหรือวิศวกรรม ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยครับสามารถสร้างพีระมิดด้วยเทคนิคที่เราไม่สามารถถอดรหัสได้จนถึงณปัจจุบัน ไม่ว่ามันจะเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาว เทคโนโลยีลึกลับ พลังงานเหนือธรรมชาติ หรือความรู้ทางวิศวกรรมที่สูญหายไปตามกาลเวลา มหาพีระมิดแห่งกีซ่าเนี่ย ก็ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกของเรา วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยอาจจะสามารถอธิบายได้หลายแง่มุม แต่ก็ยังมีข้อสงสัยและเรื่องราวที่ยังไม่ได้รับคำตอบอย่างสมบูรณ์ ความลึกลับของมหาพีระมิดแห่งกีซ่านะครับ มันจึงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักวิทยาศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ และก็นักสำรวจทั่วโลก ที่พวกเขาก็ยังคงพยายามจะแก้ไขปริศนาเหล่านี้ต่อไป จากทฤษฎีสมคบคิดเหล่านี้นะครับ มันก็เป็นทฤษฎีที่มีการคิดค้นกันมาน่าจะสักพักแล้วนะฮะ ผมก็เลยสงสัยว่าถ้าเป็นสมัยใหม่เนี่ยหรือปัจจุบันเนี่ยเขามีแนวคิดกับเรื่องนี้อย่างไร เมื่อไม่นานมานี้นะครับ มันมีการค้นพบโพรงลับภายใต้พีระมิดแห่งกีซ่าที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน มันทำให้เกิดข้อสงสัยใหม่นะครับว่าอาจจะมีบางสิ่งเนี่ยถูกซ่อนไว้ภายในนั้นหรือเปล่า นักวิทยาศาสตร์นะครับใช้การสแกนด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ มันช่วยพวกเขาเนี่ยสามารถตรวจสอบโครงสร้างภายในของพีระมิดได้มากขึ้นโดยไม่ต้องขุดเจาะ ซึ่งก็ได้พบช่องว่างขนาดใหญ่นะฮะที่ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันใช้ทำอะไร และนอกจากนี้นะฮะนักวิจัยยังพบอีกว่าก้อนหินบางก้อนภายในพีระมิดเนี่ยมีร่องรอยของกัมมันตรังสี ที่บ่งบอกว่าอาจจะมีการใช้เทคโนโลยีบางอย่างที่เรายังไม่เข้าใจ พีระมิดไม่ได้เป็นแค่อนุสรณ์สถานแห่งประวัติศาสตร์เท่านั้นนะ แต่ยังเป็นหัวข้อของการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ที่สามารถเปิดเผยความลับใหม่ๆเกี่ยวกับอารยธรรมโบราณได้ ปัจจุบันนี้นะฮะ นักวิทยาศาสตร์และนักโบราณคดีจากทั่วโลกเนี่ยก็ยังคงทำการศึกษาและค้นคว้าเกี่ยวกับพีระมิดต่อไป ด้วยความหวังว่าเราจะสามารถไขปริศนาเกี่ยวกับการสร้าง วัตถุประสงค์ และความเชื่อมโยงอื่นๆของพีระมิด เป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ ช่วงนี้ก็ต้องขออภัยนะครับ หากเนื้อหาคลิปเนี่ยอาจจะยังไม่ดีหรือไม่ยาวพอ และก็อาจจะอัพคลิปช้าไปบ้างนะฮะ เนื่องจากผมเนี่ยต้องทำงานประจำแล้วก็เรียนไปพร้อมกัน เวลาจึงค่อนข้างจำกัดนะฮะ แต่ผมก็จะพยายามเอาเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยมาพูดคุยกันทุกสัปดาห์ให้ได้ ขอบคุณทุกคนที่ฟังกันจนจบนะฮะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ